โอ้โหอันนี้คับคั่งมาก แถวยาวมาก ร้านนี้ทานบ่อยไหม เหรอทำไมคนเยอะ
ก็ อร่อย
อร่อย เป็นไงขายเป็นไงบ้างครับหมดไหมเอามาเนี่ย
ก็หมดค่ะ
น้องเบย์อย่าเพิ่งดูดิพี่สแกน
เอ้ไม่ใช่ มันน่าอร่อยนะ <laughs> อร่อยไหมครับหนู มาทานบ่อยไหมเจ้านี้บ่อยนะสวัสดีครับสวัสดี เป็นไง เจ้านี้ซื้อบ่อยไหม
บ่อย
บ่อยเพราะอร่อย อร่อย <laughs> โอ้โห นี่เจ้าไหนเนี่ยเจ้าไหน เจ้านี้เหรอโอ้แล้วทำไมคิวยาว อร่อย เรื่องของ มหาวิทยาลัยเนี่ยที่สำคัญก็คือการดูแลห้องเรียนห้องแลบ นะของนักศึกษา แล้วก็สนามกีฬาแล้วก็ส่วนที่สำคัญมากที่สุดอีกส่วนหนึ่งก็คือศูนย์อาหาร นะเพราะว่านักศึกษาก็จะต้องมาทานอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็น เพราะงั้นต้องหนึ่งต้องดูแลว่าให้มีสถานที่กว้างขวางพอ สองก็คือจะต้องมี คนมาขายเนี่ยมากพอแล้วก็สามต้องดูแลคุณภาพของอาหารเพราะงั้นมหาวิทยาลัยก็จะจัดคณะกรรมการมาตรวจสอบคุณภาพอาหารเป็นประจำในช่วงโควิดเนี่ยทางศูนย์บริหารทรัพย์สินเขาก็จะมาตรวจคัดกรองผู้ขายว่าใครจะ มีปัญหาต้องระวังไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นและในส่วนของโต๊ะเก้าอี้นั่งสำหรับทานอาหารเนี่ยเราก็ตั้งสั่ง โต๊ะเสลดที่สะอาด นะจะได้ทำงานความสะอาดง่ายแล้วก็ถูกสุขอนามัยให้นักศึกษามาใช้นะครับก็ผู้บริหารก็พยายามลงมา ดูเป็นระยะระยะ วันนี้ผมและก็รองอธิการบดีก็ มาตรวจเยี่ยม คือมาดูหน่อยเรื่องการ ขายเขาเป็นอะไรสภาพเป็นยังไงบ้างเพื่อจะได้ให้แน่ใจว่ามีความเรียบร้อยดี ถ้าตรงไหนไม่เรียบร้อยจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขแต่ว่า ภาพที่เห็นก็เป็นที่น่ายินดี เพราะว่านักศึกษามาใช้บริการกันเยอะมาก นะคับคั่งทีเดียว แต่ก็ ที่น่ายินดีก็คือว่ายังไม่ล้นนะก็หมายความยังมีสถานที่พออยู่นะครับนะก็ขอบคุณมากนะครับ